จ้า
ไม่แกล้งเมื่อกี้ยังหลังบ้านกันมาอยู่เลย
ออฟยังอยู่ในคลับเฮาส์
สรุปก็คือ เตกับออฟก็คือไปคุยกันเองหรือเปล่า
นะครับหกโมงสิบห้าไม่มีอยู่จริง งงนะครับ
เขาไปคุยกันเองหรือเปล่าอ่ะ
มันออนไลน์อยู่ป่ะไอจีอ่ะ
ขอเช็คก่อน มีใครช่วยตามได้ไหมคะ
ไม่ตอนนี้เหมือนจะไม่ออนไลน์แล้วแต่ แต่ละคน <sighs> งงนะแฟนคลับงงนะครับ อุตส่าห์โหไปทวีตบอกด้วยนะว่าหกโมงสิบห้าเจอกัน
อ๋อมีนัดเวลาด้วย
นัดเวลาออกไปคนนัดเรือหกโมงสิบห้าบอกว่าขอขับเฮาส์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ตายละ หุยถ้าทุกคนตั้งใจแกล้งเราสองคนนี่ก็คือพีคเลยนะอามนะ
ยังไงดีอะถ้าเกิดโทรตามมันต้องออกจากไลฟ์อะ
ยังไงดี ต้องมีดิต้องมีคนต้องมีคนช่วยตามดิ ไม่มีใครในนี้ช่วยเราตามเลยเหรอ
บอก มีคนไป เอ้ยแล้วขับเฮาส์ก็เล่นไม่เป็นด้วยประเด็น
เออจริงๆขับเขาสามารถเข้าไปตามจริงๆได้เลยนะ
ตะวัน เนี่ยตอนนี้มันไม่ขึ้นจุดเขียวมันไม่ได้ออนไลน์ งั้นทุกคนครับ ขอออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ขอไปโทรตามก่อน <laughs> เออโดนแกงครับตอนนี้โดนต้มอยู่นะครับ ขอไปโทรตามเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวมา อ่าไลฟ์อีกรอบนะ ไปก่อนนะ บาย